ตั้งค่าเปิดให้คนอื่นเห็นคลิปที่เรากดถูกใจบน Tiktok ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการตั้งค่าเปิดให้คนอื่นเห็นคลิปที่เรากดถูกใจบน Tiktok กันนะคะ อันดับแรกถ้าหากเราพร้อมแล้วก็ให้เรากดเข้ามาที่ Tiktok จากนั้นให้เราไปที่คำว่าโปรไฟล์ด้านล่างขวามือ และให้เรากดแตะไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือ เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เลือกความเป็นส่วนตัว จากนั้นให้เราทำการเลื่อนขึ้น และมาที่คำว่าวิดีโอที่ถูกใจ จากนั้นพอเรากดแตะนะคะ ระบบก็จะเด้งให้เราเลือกทั้งหมดอยู่สองตัวเลือกด้วยกัน ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือทุกคนและตัวเลือกที่สองก็คือคุณเท่านั้น ให้เราเลือกทุกคนค่ะ พอเรากดเลือกทุกคนแล้วนะคะ ทีนี้คนอื่นๆที่เข้ามาส่องโปรไฟล์ Tiktok ของเรา เขาก็จะเห็นคลิปวิดีโอที่เรากดถูกใจนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ